สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม ในคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ อีกไม่กี่วันแล้วก็จะถึงงานนาคารำลึกนะครับ ที่วัดหลวงพ่อไฉนนะครับ ฉะนั้นเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ วันเสาร์นี้ก็จะถึงวันงานแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากมาร่วมงานก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ การเดินทางมานะครับ ก็ไม่นานนะครับ ออกจากจังหวัดขอนแก่นไปก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณจากขอนแก่นเนี่ยนะครับ จากสนามบินขอนแก่นไปถึงวัดหลวงพ่อไฉนเนี่ยใช้เวลาเดินทางไม่ถึง 20 นาทีนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอบ้านฝางนะครับ จากสนามบินขอนแก่นไปอำเภอบ้านฝางนะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เลี้ยวไหนเลยนะครับ ไปถึงอำเภอบ้านฝางเลี้ยวซ้ายที่เดียวนะครับ ถึงโรงเรียนบ้านฝางอยู่ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายนะครับ ท่านก็จะเห็นเลยนะครับ เห็นวัดหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเนาะนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ มีของดีนะครับ มาให้รับชมนะครับ มาให้รับชมนะครับ กันเช่นเคยนะครับ มาให้รับชมกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็มีประสบการณ์นะครับ เป็นตะกรุดนะครับ วันนี้มีตะกรุดนะครับ มาแบ่งนะครับ นี่นะครับ มาแบ่งนะครับ มีมาแค่นี้นะครับ ตะกรุดมีมาแค่นี้นะครับ วันนี้นะครับ เนื่องจากบวกมาได้นะครับ บวกมาได้แค่นี้เนาะ ก็เลยเอามาแบ่งนะครับ แล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์สำหรับตะกรุดชุดนี้นะครับ ตะกรุดชุดนี้นะครับ เมื่องานไหว้ครูนะครับ ปี 65 นะครับ ทีมงานสตาฟนะครับ หนึ่งท่านนะครับ ได้ใช้ตะกรุดชุดนี้แหละนะครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านตอนประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ประมาณ เอ้ย ไม่ใช่ 4 ทุ่มนะครับ เดินทางออกจากวัดประมาณ 4 ทุ่มนะครับ เมื่องานไหว้ครูนะครับ หลังจากออกเดินทางออกจากวัดประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ก็ทางกลับบ้านมันมืดนะครับ ก็ไม่มีสะพาน มันมีสะพานนะครับ ไม่มีไฟนะครับ รถมอไซค์ก็เลยไปชนกับสะพานนะครับ แต่น้องเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่รถเนี่ยพังหมดนะครับ เป็นทีมงานสตาฟที่วัดหลวงพ่อไฉนนี่แหละนะครับ เมื่อปี 65 เขาอยู่บ้านสาวัตถีนะครับ บ้านสาวัตถีกับวัดหลวงพ่อไฉนเนี่ยห่างกันประมาณ ประมาณ17โล16ถึง17โลนี่แหละนะครับโดยประมาณไม่เกินนี้นะครับ แต่ทางไปมันเป็นทางเปี่ยวเนาะนะครับทางไปมันเป็นทางเปี่ยวนิดนึงนะครับก็ ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับน้องเขาก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทีนี้นะครับวัตถุมงคลที่น้องเขาติดตัวไปก็คือตะกรุดนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตะกรุดจีวรนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะกรุดจีวรกับสายสิญจน์ในพิธี นะครับแล้วก็จะมีฝ้ายผูกแขนนะครับผมบอกแล้วว่าฝ้ายผูกแขนหลวงพ่อชุดนี้เนี่ยนะครับจะกันหมากัด นะครับนี่ นะครับจะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ1ชุดจะมีแบบนี้ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับจะมีแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับแต่ละชุดนะครับด้านในจะเป็นตะกรุดจีวรนะครับมีตะกรุดจีวรแล้วก็จะมีสายสิญจน์ในพิธีนะครับ หลวงพ่อปลุกเสกนะครับทำเป็นชุดเป็นชุดนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าก็ออกนานแล้วแหละนะครับตั้งแต่ปี63 6 6 61นะครับออกปี61นะครับตะกรุดชุดนี้ นะครับออกในงานนาคารำลึกนะครับออกในงานนาคารำลึกออกก่อนงานประมาณงานนาคารำลึกนี่แหละเอ้ยไม่ใช่งานอายุวัฒนะหลวงพ่อนะครับงานอายุวัฒนะนะครับนี่นะครับงานอายุวัฒนะหลวงพ่อนะครับครบรอบ61ครบรอบ61ปีหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับแล้วก็จะเป็น นี่นะครับจะเป็นตะกรุดแบบนี้อีก นะครับนี่นะครับอันนี้เลข228นะครับ ก็ จะมีแบบนี้นะครับ1ชุดนะครับชุดหนึ่งก็จะประกอบไปด้วย นี่นะครับด้านในเนาะผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับมีประสบการณ์นะครับตอนนี้ ก็หากันเยอะนะครับหากันเยอะ นะครับหากันเยอะ นะครับก็ นี่นะครับ ถือว่า สวยนะครับตะกรุดชุดนี้ถือว่าสวยนะครับครบองค์ประกอบนะครับ เสก หลายวาระนะครับเสกพร้อมกันกับมีดหมอนะครับชุดนี้นะครับเสกพร้อมกันกับมีดหมอ นะครับเสกพร้อมกันกับมีดหมอหลวงพ่อไฉนนะครับเสกพร้อมกันกับมีดหมอหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับตัวนี้นะครับ หลวงพ่อปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่ ที่อยู่นี่นะครับจะมีโค้ด นะครับทุกอย่างชัดเจนนะครับ ซื้อขายกับผมไม่ต้องกลัวว่าคุณจะได้ของเก๊ของเทียมนะครับถ้าเก๊ผมคืนเงินให้เต็มนะครับของไม่ดีนะครับเราไม่เอามาอยู่แล้วนะครับผมจะเอามาเฉพาะ สายครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อไฉนเท่านั้นนะครับฉะนั้นซื้อขายกันไม่ต้องเป็นห่วงนะครับได้ของดีแน่นอน 100% นะครับสำหรับตะกรุดชุดนี้เนาะนะครับถือว่าดีนะครับถือว่าดีนะครับประสบการณ์ก็มีแล้วนะครับในกลุ่มตอนนี้ก็หากันเยอะนะครับหากันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับทีมสตาฟเรานะครับก็หากันนะครับในกลุ่มสตาฟ นะครับก็ ได้มานะครับ ไปวัดมานะครับ ก็เลยขอบูชากับหลวงพ่อมานะครับ ก็เลยได้มาแค่นี้นะครับ หมดแล้วนะครับ ก็คือหลวงพ่อก็ไม่มีเนาะครับ จุดประสงค์คือไปเก็บของที่วัดนั่นแหละนะครับ ก็เลยได้เห็นมานะครับ ก็เลยขอบูชามานะครับ ก็เลยเอามาแบ่งกันเนาะนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือมีแค่นี้นะครับ มีแค่ 4 ชุดนะครับ มีแค่ 4 ชุดเนาะ แล้วก็มีตะกรุดที่ยังไม่ได้ใส่กรอบนะครับ อีก 1 ชุดนะครับ นี่นะครับ เป็นแผ่นตะกรุดนะครับ พร้อมเลขนี่นะครับ อย่างดีนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ 0637175454 นะครับ 0637175454 เนาะนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าวันงานนะครับ จะยุ่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมีวัตถุมงคลอะไรนะครับ ก็จะมาไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครสนใจวัตถุมงคลชิ้นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ